ต่อไปก็เป็นข้อที่หกนะครับ โจทย์ถามว่าเครื่องใช้ไฟฟ้ากำลังเอ่อกำลังไฟฟ้าหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ ต่อกับแรงดันสองร้อยยี่สิบโวลต์ จงหากระแส ที่ใช้นะครับ ก็หาค่า I นะครับ หากระแส แล้วก็ ตั้งสูตรนะครับ ให้หา I ผมจะตั้ง ตั้ง I เลยนะครับ แล้วก็ ให้วัตต์ให้โวลต์มาก็ P ส่วน V นะครับ เดี๋ยวแทนสูตรเลยนะครับ ค่า P ก็คือหนึ่งร้อยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ ค่าโวลต์ก็คือตัวนี้นะครับ แรงดัน ก็ตั้งเลยครับ สองร้อยยี่สิบ หารกันแล้วก็จะได้ ศูนย์จุดสี่ห้า นี่ครับ